สวัสดีครับ ผมไมตรีบุญกิจรุ่งไพศาล เป็น ผู้บริหารของเที่ยวสนุก Travel Center นะครับ บริษัทของเราคือบริษัทที่รับจัดการเดินทางการท่องเที่ยวให้กับลูกค้าที่เป็นคนไทยนำท่องเที่ยวทั้งในเมืองไทยและก็ต่างประเทศนะครับ เราเปิดดำเนินการมาแล้วกว่า สิบ ปี มุ่งเน้นการให้บริการที่มีคุณภาพ อาหาร การท่องเที่ยวที่พักที่ดีให้กับลูกค้า เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าจะได้รับบริการที่ดีสูงสุดครับ ปกติช่วงเช้าๆผมก็จะลงมาทำงานที่ห้องทำงานนะครับ อพอสายๆหน่อยก็จะเริ่มเจอปัญหาความร้อนที่เข้ามาจากหน้าต่าง เนื่องจากหน้าต่างของห้องทำงานจะเจอกับแสงด้านทิศตะวันออกนะครับทำให้อุณหภูมิในห้องเนี่ยสูงขึ้นนะครับ จริงๆในห้องก็มีเครื่องปรับอากาศอยู่แล้ว แต่ว่าในหลายๆ ครั้ง ความร้อนที่เข้ามาโดยตรงที่ห้องเนี่ยก็ทำให้เครื่องปรับอากาศก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน ส่วนที่ห้องของพนักงานก็จะเจอปัญหาเรื่องของแดดจากทิศตะวันทิศตะวันตกนะซึ่ง โดนแสงตรงๆเข้ามาทางหน้าต่างเช่นเดียวกัน หลายครั้งพนักงานก็ต้องหาอุปกรณ์หากระดาษเอามาปิดที่บริเวณหน้าต่าง เพื่อไม่ให้แสงมันเข้ามาโดยตรงบังเอิญว่าผมไปพบกับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นฟิล์ม double นะครับของฟิล์ม ทู ยู ก็รู้สึกว่า น่าจะเอามาลองดูนะครับ เนื่องจากโฆษณาว่าติดตั้งง่ายนะติดตั้งด้วยตัวเองก็ได้ หลังจากที่เอามาลองติดตั้งดูนะครับ ก็พบว่าติดตั้งง่ายจริงๆครับ แล้วก็ทำให้ห้อง อุณหภูมิลดลงด้วย แดดที่เข้ามาในห้องในช่วงสายๆหรือบ่ายๆนะครับ ก็ ลดความร้อนลงไปได้เยอะมาก ขณะเดียวกันก็สังเกตเห็นว่าค่าไฟของ ออฟฟิศนะครับ ประหยัดลงนะครับมีค่าไฟที่ถูกลง ก็ถือว่าเป็น product ที่มีประโยชน์มากนะครับ ปัจจุบันก็ลูกพนักงานที่นั่งอยู่ในห้องก็ ไม่จำเป็นจะต้องหาอะไรมาปิดอีกแล้วนะครับ ก็นั่งทำงานอย่างมีความสุขสบายใจครับ